สวัสดีครับตี๋ผีบอก
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาหยังอีกมื้อนี้
มาย้ำตัวเลขครับ
มาย้ำตัวเลข
ครับ
โอ้แปลว่าได้คักเลยนี่เนาะไปกลับไปฝันซ้ำอีกบ่ไปฝันย้ำ
บ่ฝันอีกเลยครับ
บ่ฝันอีกเลย
ครับ
เนี่ย
แสดงว่าเขาแล้ว
ก็ได้มาจันมื้อนี้หมายความว่าจังได
แสดงว่าเขาแล้วครับ
แสดงว่าเขาแล้ว
ครับ
แม่บอกเลขตัวใดไว้ก่อน
บอกเลขไอ้19ครับ
19
ครับ
ว้าวตัว
กับ189
19กับ 189บอกเท่านี้
ครับ ครับ
โอ้ แล้วเป็นหยังคือเฮ็ดให้มั่นใจว่าเลขนี่เข้าแท้คิดว่างวดนี้
บ่ฝันอีกเลยไหมครับ
คันบ่ฝันแต่เก่าเข้ารถบ่ คันบ่ฝันอีก
บ่ฝันอีกครับ
นี่เป็นสาเหตุที่เดินทางมาจากบ้านมาย้ำตัวเลขย้ำเลยฟันเลยมามื้อนี้
ครับ
19บ่
19กับ61
19กับ 61 สามตัวเป็นตัวใดก่อน
ครับ 198
189 198นะเปิดนะมึงนะเปิด
ครับ 189 198
นี่เด้นี่เด้ โอ้ FC เพิ่นของใจว่าพศเกิดน่ะตกลงพศใดกันแน่ว่าซั่น
พศนี่เด้ครับนี่เด้ตรงนี้เด้ครับนี่
ฮะ
ตรงนี้เด้ครับ
โอ้ภาษาฝรั่งน่ะ
พศภาษาสากล คือจัง2003 2004จังซี่นะครับ
เดี๋ยวอย่าเอามือบังนะ
ครับนี่นะครับ
ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็น2534ป่ะ
ก็บ่รู้ครับ
2534ละถึงแล้ว
ครับ3534นี่แหละครับ
พศเกิดพศ1991บ่
ครับ
แม่นอยู่บ่เนาะ
ภาษาฝรั่งอันคริสตศักราชบ่แม่น
บ่ปีนี้อายุเท่าไหร่ฮะนี่
ค่ะ
ปีนี้อายุ32ครับ
แม่นนั่นล่ะ
ปีนี้อายุ32 3 32ลงนำบ่32 3 32นี่สิบ่
บ่ลงครับบ่ลง
สิตีเป็นเลขบ่ลงเลย
บ่ลงครับ
32นี่คิดว่าบ่แม่นดอกติ
บ่ครับ ครับ
คันสิแม่นสิแม่น16กับ19พุ่น
ครับ
อยู่ไสล่ะ16กับ19คือมี 4 5เอาเขียนเพิ่มเนี่ยเขียนเนี่ยเพราะว่าเราเขียนรายละเอียดบ่ปานใด
นี่เด้
FC เพิ่นสิปฏิว่านั่น
วันนี้เน้นสองตัว 16 16กับ 19บอก
พลาดบ่ได้ที่ตีก็ได้
ครับ
เน้นเน้นเนาะ
เน้นเลยเน้น16กับ19แล้วบ่แม่น61บ่19กับ61บ่คือจังได๋บ่
ครับ 19กับ61 16 19นั่นล่ะ
เอา16กับ19เอา19กับ16นี่คือตัวเน้น
ครับ
นี่ล่ะ
วงกลมบ่
แต่เก่าคันบ่ฝันหยังนี่เข้าแท้เลข
ครับ
นั่นที่เนาะ
กับ89นั่นล่ะไป
กับ 89
ครับเท่านั้นล่ะ
มันก็จะนั่นอยู่แล้วเลย
ครับ
เอา89 เขียนนะเขียนนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกบ่ต้องเขียนดอก
เขียนเนี่ย บ่เขียนจังไดมันข้ามกันเนาะ918เนาะ มา มักตัวใดที่สุดบาดนี่สิได้วงกลมสีแดงๆ
มัก19กับ61
มัก19กับ61ก็มักหลายตัวใช่เนาะ
น้องมักสองหาง
มักสองหาง
เพราะว่ามันกลับหัวตีลังกาอยู่เรื่อยแหมครับ
โอ้
ผมซุยหลายงวดแล้วนะผมก็เลย
ย้อนมันตีลังกา
ครับ
บาดนี้สิบ่ให้พลาดเลย
ครับ
คันมาหนึ่งนี่ออก16กับ19โลด
ครับ
เอาโชว์โชว์โชว์ อ้าวนี่ครับผม งวดนี้นี่ให้ว่ามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ คันตีเป็นเปอร์เซ็นต์
โอ้ ผมก็หมดหลายอยู่เดะครับ
เนี่ย
ผมหมด500พู้นนะ
โอ้ <laughs> บ่แม่นหมายถึงว่ามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์นะ
500%ครับ
500%
ครับ
โอ้ยมั่นใจ 500% คันแม่นเต็มพันมั่นใจ500บ่คือว่าคันแม่น500เต็ม มั่นใจ500
เต็มพันมั่นใจ500
บ่โอ้ยมันแต่มั่นใจเครื่องเดียวของตัวนี้ติ
ครับ ครับ
เอาก็ลองเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับผมเอาก็ลองเบิ่งเด้อนั่นที่ปีหนตีผีบอกสิมาคันบ่มั่นใจบ่เดินทางมาฮอดบ้านบุญพารวยวันเถาะ
ครับ
งวดมั่นใจค่อยสิมา แล้วคันงวดใดบ่มั่นใจนี่ถามสัมภาษณ์ก็บ่ให้สัมภาษณ์ ถามสัมภาษณ์บอกว่ามาให้สัมภาษณ์เลขในหน้าได้เลขบ่มั่นใจ คันงวดใดมั่นใจมาเองบ่ต้องบอกนี่ครับอย่างงวดนี้ก็
ครับ
ที่พี่บอกว่ามั่นใจมาเองได้บ่ต้องเอิ้น
ครับ
ครับผมซึ่งงวดนี้ที่พี่บอกให้เน้นไปที่19กับ16สองหางวันต่อกับมี89อีก89ตัดออกมาจาก
หนึ่ง ครับ
918เพราะว่าบางคนที่บ่เล่นเลขขามมันเถอะ
ครับ
บ่เล่นเลขขามก็เลยเอามาตัดใส่กันให้เพราะว่ามีโอกาสเป็นไปได้เพราะสองก็คือ1991อายุตอนนี้ก็คือ
ครับ
30เท่าไหร่
32 31
3
31ย่าง32
ประมาณนี้ป่ะ
ครับ
31ย่าง32ปี
32เดือนธันวา
แต่ อายุบ่เอาว่าซั่นเนาะ
ครับ
อายุนี่บ่ไล่ใส่เป็นตัวเลข
ครับ
เอาอันผู้ใดเห็นนอกเหนือจากนี้จังไดก็ไปพินิจพิจารณาเอา แต่คันตีพี่บอกได้ฝันนี่ให้ว่าคักเติบอยู่วันต่อไปก็ลองเอาไปเป็นแนวทางซะก่อน เนาะแต่ว่ากันใกล้เข้าต่อกันนี่เนาะ
ครับ
เข้าต่อกัน 2-3 งวดอยู่กันใกล้เข้าก็ได้
ครับ
คันหลุดก็ บางที่ก็หลุดอยู่
ครับหลุดอยู่
ก็มีหลุดบ่แม่นว่าบอกเลขบ่หลุดจักเทื่อ
ครับ
กับงวดใดบ่มั่นใจก็สิบ่มาบอกท่านไปเนาะ
ครับ ครับ
อันในความฝันแท้ๆฝันวางใดก็เท่าความฝันให้ FC ฟังอีกจักรอบไหม สาเหตุที่ตีเลขตัวนี้นะ
ฝันแรกหรือฝันสองครับ
เอาทั้งฝันแรกฝันสองเอาฝันแรกก่อน
ฝันแรกนี่ ไปเล่นโรงบาล ไปโรงบาล ไปพ้อตำรวจทหาร บัดนี้เขาเลยถิ่มระเบิดมาหาผม
เนี่ย
นี่แหละครับ
ทิ่มระเบิดมาระเบิดแตกตุ้มเลย
บ่ครับเป็นควันซื่อ
โอ้เป็นควันบ่ระเบิดวันเถอะ
บ่ระเบิดมันตื่นก่อน
หมายถึงเฮาตื่นในฝันน่ะบ่คือจังได
ครับ
เฮาตื่นจากฝัน
ตื่นจากฝัน
โอ้ตื่นจากฝันก่อน
ครับ
คือคันเฮายังบ่ตื่นตอนนั้นอาจสิระเบิดก็ได้
ครับ
โอ้ ต้องเข้าใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเขาทิ่มระเบิดมาระเบิดบ่แตก
น้อยนานะระเบิดน้อยนานะครับ
แต่ว่าบ่แน่อาจสิเป็นระเบิดควันก็ได้เพราะว่าทิ่มมามันควันอยู่
ครับ ครับ
แม่นบ่
ครับ
เขาทิ่มระเบิดตึ้งมานี่ควันอยู่แต่ว่าบ่ทันระเบิดตูมตามอิหยังขึ้นมาบ่แม่น
ครับ ครับ บ่ครับ
โอ้ ก็เลย มั่นใจว่าเลขเนี่ยสิอยู่ในพ.ศ.เกิดนี่ล่ะ
ครับ
คิดว่า
ครับ
เนาะ
ครับ
ผู้ใดเห็นต่างผู้ใดเห็นนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาครับแบ่งปันกันมื้อนี้วันที่15แล้วเนาะ
ครับ
มื้ออื่นก็คือสิได้ฟังสิได้เฮจนๆตัว
ครับ
ฝันที่2บัด
อันที่สองฝันเห็นครูอ๋อย ครูโค้ชบอล
โค้ชบอลชื่อครูอ๋อย
ครับ ครับ
เพิ่นว่า ไงบัดนี้ฝันเห็นเพิ่นมา
ผมก็ช่วงเพิ่นว่าโอ้ยไอ้เฒ่าแล้วคือมาเตะบอลว่าซั่น
โอ้เฒ่าแล้วคือมาเตะบอล
ครับบัดนี้เพิ่นว่าเราเตะเก่งกว่าโตเดะตี๋ว่าซั่น
เว้าซ้ำนี่
ครับ
ตีเป็นเลขทันทีเลย
ตีเป็นเลขทันทีเลยอายุเลา
บ่
45
โอ้ อุกอังแต่เนาะบัดนี้เนาะเขาถามซ้ำนั่นเป็นเลขรถบัดนี้นะ
ครับฝันเห็นคันฝันเห็นคนรู้จักนี่ซื้ออายุเอา
ในฝัน
แม่นโลด
แม่นโลดครับ
แปลกแปลกแปลกคันฝันเห็นคนรู้จักมาหานี่บ่ว่าสิเป็นในกรณีจังได๋ซื้ออายุเขาเจ้าเลย
ครับ ผมก็เคยฝันเห็นลักษณะนี้ งวดก่อนงวดที่มันออก5งวดที่มันออก65แม่นบ่ครับ
อ่า
ฝันเห็นไอ้ปลัดชัยอายุ95ปีมันปิ้นท้องซื่อๆจาก95เป็น 65นะครับ
อ่า อ่า 65โอ้เพราะฉะนั้นงวดนี้นี่
ครับ
รอบคอบแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เลขที่ได้ก็อีหลีก็คือ19แต่ว่าให้ปิ้นให้เป็น 16เนาะ
ครับ
อายุคู่เท่าไหร่ก่อนอายุคู่ 45อ้าว
ครับ
ดุลพินิจไผมันเด้อพ่อพี่น้อง
ครับ
ผมก็บ่ ห่วยกันว่าเพื่อนว่าสิฝันเห็นผู้นั้นผู้นี้ตีเป็นเลขเบิดเดี๋ยวนี้สองหน้ากระดาษก็บ่พอเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
คันว่าเพื่อนข่อยนี่
ผมเป็นจั่งซี้ครับ
บ่แต่ว่าลัทธิเจ้าเป็นจังซี่เนาะอันนี้ก็บ่ว่ากันถือว่า เป็นการตีความฝันของแต่ละบุคคลผู้ใดฝันจังไดเคยมันเป็นจังไดจังซี่ก็
ครับ
เอามาเว้าสู่กันฟังเนาะ
ครับ
บัดนี้มี อีหยังที่ฝากถึง FC เฮาวะ สมมุติว่าคันสมมุติว่าเลขถูกปั๊บงวดนี้จังซี้
ครับ
งวดหน้าก็มาบอกต่องวดอีกแน่เด้อ
ครับ
คันสมมุติว่าได้เลขวะคันบ่ได้ก็บ่ได้ว่าดอก
ครับ
กินข้าวไปผู้นี่เว้าแล้วก็ได้มาแต่เช้าเอาให้
มาเลี้ยงงัวนำครับ
มาเลี้ยงงัวนำ
ครับ
ปะโธ่ เลี้ยงอยู่ไสล่ะงัว
อยู่สงเตี่ยครับ
มีงัวพร้อมอยู่นั่นเนาะ
ครับ
สรุปเลขตี๋ผีบอกเด้อครับผมงวดวันที่16มิถุนายน2566ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพ่อพี่น้องครับผมเลข3ตัวมีอยู่2ชุดนำกันก็คือ918แล้วก็191
ครับ
1ห่วย1991อันนี้ก็คือ เป็นในส่วนของพ่อสอเกิดเนาะ ส่วนฝันเห็นคู่นี่เป็น45มันเถอะมื้อนี้มาเน้นให้ ก็คือ19กับ16นะครับตัวร่องก็คือ89เนี่ยมาเน้นนะครับมื้อนี้ต้องบอกว่าเน้นเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้ว
ครับ
วันที่15พรุ่งนี้ได้ลุ้นได้คุย ได้เฮ่แล้วเนาะ อ่ะบัดนี้ก็เวลาก็10กว่านาทีแล้ว บัดนี้ก็ ขอบคุณหลายๆสำหรับในส่วนของตัวเลขแนวทางของตี๋ผีบอกครับผมขอบคุณหลายๆครับตี๋ผีบอกครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ